โอเคนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับมิสเตอร์ Dunpurin นั่นเองนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับผมมีคำถามสั้นๆนะครับผมถามเข้ามาบอกว่านะครับ พอดีพี่ จะเข้า Wi-Fi แล้วก็คนเนี้ย จริงๆเขาเคย เข้าอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาลืมรหัสผ่าน จะใช้เครื่องมือไหนดีที่จะเข้าไปดูเอ้ยว่า Wi-Fi มันรหัสอะไรนะครับผม ซึ่งในที่นี้นะผมไม่ได้ไป แฮกหรือดู Wi-Fi ของใครชาวบ้านอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่โปรแกรมที่เอาไว้ เหมือนกับว่าถ้าเวลาเราลืมรหัสเนี่ยบางทีเราเซฟไว้เยอะใช่ป่ะเราไปคาเฟ่ไปนู่นไปนี่นะครับ มันเยอะมากนะผมเราจำไม่ได้ บางทีก็จำผิดจำถูกอย่างเงี้ย วันนี้นะผม ผมมีโปรแกรมตัวหนึ่งนะผมที่จะช่วยในการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมก็ใช้โปรแกรมตัวนี้เลยนะผม พิมพ์ไปที่ Google นะผม Wi-Fi Password Revealer นะครับผม คือตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นของฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บเลยนะครับผมตัวนี้ ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะผมคือมันใช้ง่ายมากนะครับผมแล้วก็ไฟล์ไม่ใหญ่ด้วย แล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมใช้ง่ายมากเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะผม พี่ๆก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะผมติดตั้งเพียงแค่ 3.9 เมกเองนะครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะอยู่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมครับตัวนี้สัญลักษณ์ประมาณนี้แหละนะผมเป็นรูปคล้ายๆ Wi-Fi เสร็จปุ๊บเราคลิกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอปิด password ก่อนนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็นรหัสทั้งหมดนะผมเป็นรหัสทั้งหมดที่มันโชว์ที่เราเคยเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตตามที่ต่างๆนะผมมันก็จะโชว์หมดเลยนะผม ถ้าตรงไหนไม่ได้มีแสดงว่ามันเข้าได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเนาะสำหรับพี่ๆที่ ลืมนะครับผมลืมรหัส เฮ้ยว่า hotspot ตัวนี้เราเคยใช้แล้วมันรหัสอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆ ง่ายๆเนาะในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะผมฝากเพื่อนๆแล้วก็น้องๆไว้นะครับผม